เหตุการณ์สำคัญสำคัญนะอย่างเช่นเข้าใจว่าฟุตบอลด้วยใช่ไหมฮะ
ช่อง 9
นะแล้วจริงๆเมื่อเช้านี้ฟังข่าวดูนะฮะจะเห็นว่าคนไทยเขาบอกว่าทุกวันนี้มีความสุขแล้วถ้าได้ดูฟุตบอลโลก นะคือมันสื่อว่าจริงๆถ้าคุณไม่มีทีวีดูเนี่ย คุณจะสูญเสียความสุขไปเยอะเลยนะเพราะหลายๆบ้านรับทีวีฟุตบอลโลกไม่ได้นะฮะงั้นความสำคัญของทีวีคงเป็นเรื่องที่ ต้องยอมรับนะฮะว่าเราอยู่กับทีวีมานาน นะ ก็กำลังส่งก็สูงขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นทีวีสี นะฮะ จนกระทั่งช่อง3เกิดนะฮะภายอีกปี2ปีต่อมา เกิดขึ้นที่หนองแขมแล้วก็สำเร็จในวันที่26มีนา2513กำลังส่ง25กิโลวัตต์นะอัตราขยาย13เท่าความถี่ที่ใช้ต่ำเห็นไหมครับ54อยู่ใน VHF band 1นะฮะช่อง7ช่อง5ช่อง9เนี่ยอยู่ใน band 3นะฮะ VHF band 2ก็คือ88ถึง118เมกะเฮิรตซ์ก็คือวิทยุทั้งหลายนะครับ แล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งทำไมเวลาสมัยก่อนเราต้องซื้อสายอากาศตัวใหญ่ๆเพราะว่าช่อง3ความถี่จะค่อนข้างต่ำนะฮะก็ต้องสายอากาศความยาวคลื่นก็จะสูงนะก็เป็นระบบพาว625เส้นเหมือนกันนะเสาสูงที่สุดในประเทศไทยตอนนั้นคือสูงถึง250เมตรนะครับ นี่ก็เป็นบนเสาต้นเดียวกันนะฮะก็ช่อง9ก็มีการติดตั้ง ระบบโทรทัศน์ ควบคู่ไปแสดงว่าเกิดควบคู่ไปคือยังมีขาวดำอยู่แล้วก็ยังมีสีอยู่นะครับ ช่วงนั้นก็คือออกอากาศฟุตบอลโลกปี1970 1970นะก็ เชิญครับเชิญครับ
บอกว่าปีนั้นแข่งที่เม็กซิโกนะฮะบราซิลเป็นแชมป์เรารับสัญญาณมาเป็น NTSC แล้วมาแปลงเป็น
พาว
ขาวดำฮะเป็น 625 เส้นขาวดำ
เป็นขาวดำอ๋อ ครับ เข้าใจเมื่อเช้าก็คุยคุณสลันว่าสมัยก่อนถ้าเรามีทีวีขาวดำเนี่ยเราจะรับสัญญาณสีไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมก็เลยต้องมีวิทยุช่อง 103.5 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ <coughs> สมัยก่อนที่ช่อง 7 มาออกอากาศใหม่ๆนะครับ <coughs> เราออกระบบ 625 เส้น แต่โทรทัศน์บ้านเราปกติ เป็นระบบ 525 เส้น ระบบ อเมริกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าระบบอเมริกันกับระบบยุโรปนี่มันใช้ย่านความถี่ต่างกัน นี่บังเอิญที่เราเลือกนะครับ เราเลือกช่อง 7 ที่เป็น CCAR ซึ่งเป็นระบบยุโรป ความถี่ก็จะมาพ้องกับ FCC ที่เป็นของอเมริกัน คือช่อง 9 ที่เป็นระบบขาวดำนะครับ แต่เนื่องจากว่า ที่เราเรียกว่า bandwidth มันไม่เท่ากันเพราะนั้นมันก็เลยจะค่อยๆชี้ไปหน่อยนะครับนั่นคือ ถ้าเป็นเครื่องรับช่อง 9 ขาวดำสมัยก่อนก็จะ <coughs> รับภาพจากช่อง 7 ได้แต่เสียงมันจะหลุดแต่ที่พอเสียงหลุดไปจะทำไงนะครับช่อง 7 สมัยก่อนเราก็ไม่ได้คิดอะไรเรามีวิธีแก้ เราก็ใช้ส่งเสียงทาง FM 103.5 นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ประชาสัมพันธ์ว่าถ้าใครอยากจะรับสัญญาณช่อง 7 ที่เป็นสีได้รับทางโทรทัศน์ ช่อง 9 ก็ได้หรือเป็นโทรทัศน์รุ่นใหม่รับที่ช่อง 7 ถ้ารุ่นเก่ารับที่ช่อง 9 แต่ถ้ารับเสียงไม่ได้ให้เปิด FM 103.5 นะครับผมเชื่อว่าหลายท่านที่อยู่ในที่นี้อาจจะทราบนะครับสมัยก่อนเป็นอย่างนี้นะฮะแต่หลังจากนั้นมีการพัฒนานะครับเราก็ทำไอ้ตัว บอร์ดเล็กๆนะครับซึ่งสำหรับจูนเฉพาะเสียงอย่างเดียวเอาไปติดไว้ในเครื่องสมัยก่อนเอาเครื่อง FCC ที่เรามีอยู่ที่เป็นขาวดำเพราะฉะนั้นพอเวลาเราจูนเพื่อจะจูนรับเฉพาะ carrier ของเสียงให้ได้เพราะฉะนั้นในเครื่องสมัยก่อนจะมีทั้งภาพและเสียงแต่เป็นขาวดำ นะครับอันนี้คือเป็นที่มาที่อาจารย์ลัญฉกรว่านะครับ
ครับขอบคุณครับจริงๆแล้วเผอิญใบประวัติของอาจารย์อยู่บนนี้แต่เผอิญผมไปยืนตรงนู้นก็เลย <laughs> หาไม่เจอเดี๋ยวค่อยแนะนำนะฮะก็เป็น จนกระทั่งปี 1517นะฮะเราเริ่มหยุดการถ่ายทอดทีวีขาวดำเข้าใจว่า17เป็นปีสุดท้ายถ้าอย่างนั้น17เป็นปีสุดท้ายที่เรามีทีวีขาวดำ525เส้นนะสังเกตว่าประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยนะผมมั่นใจว่าอาจมีแนวโน้มอาจจะต้องซ้ำรอยอีก ก็คือมีการเปลี่ยนระบบกัน อีกนะฮะแล้วซึ่งตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ยุคดิจิตอลเนี่ยมีมาตรฐานให้เลือกใช้ถึง3ถ้าไม่นับรวมจีนนะครับก็ต้องคุยกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไง นะส่วนปี18ก็นะฮะก็เป็นพาวหมดตอนนี้ประเทศไทยก็ทั้งประเทศเป็นระบบพาว625เส้นเป็นของช่อง9นะช่อง9ก็จะความถี่ก็จะสูงขึ้นไปอีกนิดนึงเป็น202ถึง209จะเห็นว่า bandwidth ทีวีช่องหนึ่งในย่าน UHF ที่ VHF ที่เราใช้คือ7เมกะเฮิรตซ์แต่ถ้าเราขึ้นไปย่าน UHF เนี่ยเราจะเพิ่มเป็น8นะเพราะเราเป็นพาว B กับพาว G นะฮะ ช่อง5ก็จะเห็นว่าความถี่ต่ำลงมานิดนึงนะฮะ ก็คือช่อง7เก่าที่สร้างขึ้นในปี 2500 นะครับความถี่คือ 174ถึง180 ก็เปลี่ยนเป็นพาวแล้วก็ ขยับความถี่เพิ่มขึ้นอีก1เมกนะครับก็แสดงว่าทีวีขาวดำใช้ bandwidth แค่6เมกของอเมริกาเป็น6เมกนะฮะในวันที่3ตุลา2517นะยุค17ก็จะเป็นยุคที่ทีวีทั้ง4ช่องเนี่ยเริ่มพร้อมนะฮะการขยายเครือข่ายมีรายละเอียดเยอะแยะนะฮะซึ่งคุณไพโรจน์ได้เตรียมจัดทำไว้ในหนังสือที่จะทำแจกในวันนี้ทีนี้หนังสือเนี่ยเนื่องจากว่าผลิต real time ก็คือว่าส่งต้นฉบับเมื่อ เมื่อ 2-3 วันก่อนลงพิมพ์ก็พิมพ์จนถึงช่วงเช้านี้ผมคิดว่ากำลังเดินทางมานะก็ช่วงเบรกก็คงจะได้แจกกันครับNBT นะ NBT ก็เป็นสถานีที่น่าสนใจเกิดขึ้นประมาณ 2528 นะครับ แล้วก็ วันที่ 11 กรกฎาคม 2531 สมเด็จพระเทพนะครับทรงเปิดอาคารที่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะทางสถานีก็เลยกำหนดให้วันที่ 11 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนาสถานีนะครับช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์นะโลโก้ก็เปลี่ยนมา ตามลำดับนะฮะไม่รู้ว่าดีขึ้นหรือเปล่านะฮะ ก็แต่ว่าเปลี่ยนบ่อยมากนะฮะเปลี่ยนบ่อยมากรู้สึกช่อง 3 จะไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ช่อง 3 ไม่เคยเปลี่ยนช่อง 7 ก็ไม่เคยเปลี่ยนนะฮะสถานีหลายๆแห่งก็เปลี่ยนเยอะมากนะฮะ ITV นะฮะปัจจุบันเราไม่รู้จักแต่จริงๆผมว่า ITV ติดหูกว่า ติดหูกว่าเยอะเลยนะฮะ เป็นช่องแรกที่ใช้คลื่น UHF นะครับเดิมใช้ช่อง 26 แล้วก็ย้ายมาเป็น 29 โดยรับสัมปทานจากสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะเป็นเจ้าของคลื่นความถี่ นะก็ออกอากาศวันที่ ยุติการออกอากาศนะฮะวันที่ 7 มีนาปี 50 คือ 3 ปีที่แล้วนะต้องยุติเพราะว่าเนื่องจากไม่สามารถ เคลียร์เรื่องค่าสัมปทานได้นะครับสรุปแล้วอยู่มาเป็นเวลาประมาณ 11 ปี แล้วก็ยุติลงแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบจากสถานีโทรทัศน์เสรี ไปเป็นสถานีโทรทัศน์สาธารณะหรือที่ทุกวันนี้เราเรียกว่าทีวีไทยหรือมีอีกหลายๆชื่อคือ TPBS ไทย PBS นะครับ อันนี้ต้องถามทางทีวีไทยเองนะว่าตกลงชื่อไหนกันแน่ส่วนโลโก้ก็ปรับเปลี่ยนมา เรื่อยๆนะ เปลี่ยนมาเรื่อยๆก็เป็นช่อง 29 เดือนมกราคม 2551 ก็ระยะเวลาก็ประมาณ 2 ปีกว่าๆที่เรามี ทีวีไทย นะทีวีไทยก็เป็นมีบทบาทสำคัญมากในช่วงนี้นะครับ ส่วนที่อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะฮะหลายท่านที่ถ้ามาทางนิเทศศาสตร์อาจจะไม่คุ้นเคยว่าทีวีมันมีภาพได้ยังไงนะฮะสัญญาณทีวีนะครับสมมุติว่าถ้าตรงนี้เป็นรูปหน้าคนเนี่ยสิ่งที่ทางวิศวกรเนี่ยนะฮะอยากจะบอกว่าวิศวกรก็สำคัญนะครับก็จะต้องนำสัญญาณเนี่ย ส่งผ่านทางสายหรือทางอากาศเนี่ยนะครับ นะจะเห็นว่าถ้าแรงดันสูงเนี่ย นะ เราจะได้ความสว่างมาก แต่ถ้าแรงดันต่ำนะครับเราจะได้สีที่เข้มๆอันนี้คือหลักการของทีวีขาวดำ นะเพราะฉะนั้นแรงดันสูงก็สว่างแรงดันต่ำก็นะฉะนั้นช่วงนี้คือช่วงที่ใช้ส่งสัญญาณซิงค์หรือว่าคล้ายๆกับสัญญาณควบคุมมีค่าต่ำมาก จอก็เลยมืดสนิทไม่เห็นนะครับเราก็เลยไม่เห็นสัญญาณที่เป็นสัญญาณควบคุม นะฮะส่วนทีวีในอดีตใช้หลักการที่เรียกว่าเป็น interlace นะทีวีเนี่ยเรามี display 2อย่างคือ interlace กับ progressive scan กับ interlace scan คือข้อดีของ interlace จริงๆก็คือต้องการประหยัด นะแล้วก็การประหยัดนั้นได้มาจากข้อจำกัดของ มนุษย์คือมนุษย์เนี่ยไม่สามารถมองเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เร็วเกินกว่า 50 เฮิรตซ์เราจะมองไม่ออกแล้วว่ามันมีการ ขึ้นลงที่ความถี่สูงขนาดนี้นะนี่เนื่องจากข้อจำกัดของตาเรานะฮะงั้นวิธีการก็คือแทนที่จะแสดงภาพทีละเส้นทีละบรรทัดให้ครบทั้ง 625 เส้นเนี่ย เราก็แสดงเฉพาะเส้นคู่นะฮะแล้วเมื่อเส้นคู่หมดแล้วเราก็แสดงด้วยเส้นคี่นะเพราะฉะนั้นจำนวน ครั้งเนี่ยมันจะลดลงมาเหลือแค่ 25 เฟรมต่อวินาที ก็เลยทำให้เราประหยัด นะทำให้เราประหยัด ข้อมูลนะครับแต่แน่นอนถ้าอุปกรณ์เราดีเนี่ยจริงๆเราใช้ progressive มันก็ไม่จำเป็นต้องหลอกตามนุษย์นะครับ อันนี้อาจจะเอาเรื่องตามาดูผมว่ามันใกล้ตัวดีนะฮะก็ลองไปศึกษาดูก็พบว่าตาเราเนี่ยมีกระจกตาอยู่นะกระจกตาคือส่วนที่อยู่หน้าสุดตรงนี้ นะและนี่คือตาที่มองจากด้านหน้านะครับส่วนที่ดำๆเนี่ยเราเรียกว่ารูม่านตา คือช่องที่แสงเนี่ยทะลุเข้าไปนะครับส่วนที่เป็นม่านตาก็คือคำชื่อมันก็บอกว่าเป็นม่านนะฮะคือมันจะคอยเปิดปิดรูม่านตาให้เราเพราะฉะนั้นถ้าแสงเยอะตัวม่านตาก็จะปิดนะฮะแล้วแสงที่ทะลุเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะเข้ามาผ่านเลนส์เลนส์มีหน้าที่หลักๆก็คือรวมแสงเข้าไปสู่จุดที่เป็น โฟกัสของตาเราซึ่งในบริเวณนี้จะมีประสาทตาอยู่มีเซ็นเซอร์รับแสงอยู่นะเซ็นเซอร์เหล่านี้ก็จะแปลงแสงที่เรารับไปเนี่ยนะฮะไปเป็นภาพส่งผ่านกลับไปที่นะเพราะฉะนั้นตาที่มันกลมๆเพราะมันมีวุ้นตาอยู่ข้างในนะฮะที่มันมีวุ้นอยู่นะครับ เสร็จแล้วเราพบว่าตาเราเนี่ยก็จะมีเซลล์รับแสงอยู่ คือตัวหนึ่งคือรับความสว่างอีกตัวหนึ่งคือรับสีนะตัวรับความสว่างเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเซลล์รูปแท่งตัวรับสีเราเรียกเซลล์รูปกรวยนะเซลล์รูปแท่งเนี่ยมีข้อดีคือว่าแสงไม่ต้องเยอะ แสงน้อยๆเวลากลางคืนเนี่ยนะฮะเหมือนกับเวลาเราดับไฟหมดแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งเซลล์รูปแท่งจะทำงานเราจะสามารถมองเห็นภาพ บริเวณทั่วไปได้แต่ภาพจะไม่สวยงามภาพจะออกดำๆขาวๆเท่านั้นคือไม่มีสีสัน นะตาเราจะเห็นเป็นสีสันสวยงามได้ก็ต่อเมื่อมีแสงสว่างที่มากพอนะซึ่งตรงนี้จะเป็นหน้าที่ของเซลล์ที่เป็นรูปกรวยเพราะฉะนั้นเซลล์รูปกรวยจะมีเซ็นเซอร์นะตัวรับอยู่3สีนั่นก็เป็นที่มาของทำไมทีวีเราถึงต้องมี แดงเขียวน้ำเงินนะเพราะว่าตาเรานั่นเองนะตาเราเป็นตัวกำหนด การออกแบบทีวีสีนะก็จะพบว่า มนุษย์เรามี sensitivity หรือการตอบสนองกับสีแต่ละอย่างอย่างที่เห็นนะสีน้ำเงินสีเขียวสีแดง นะฮะงั้นกล้องวิดีโอจึงใช้วิธีรับแสงจากภาพเข้ามาแล้วก็แยกออกเป็น แยกองค์ประกอบสีออกเป็น 3 ส่วนนะเพื่อดูว่าภาพนั้นมีองค์ประกอบแต่ละสีด้วยสัดส่วนเท่าไหร่ ก็จะเป็นรูปอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็สีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะเพราะฉะนั้นเวลาเราส่งข้อมูลก็จะต้องมีข้อมูลอยู่ 3 ส่วนคือ red green blue นะแดงเขียวน้ำเงิน นะ ตรงนี้เป็นตัวอย่างแสดงให้เห็นถึงว่าปัจจุบันเรามีทีวีที่เป็น ขนาดจอที่มีสัดส่วน 16:9 แล้วก็ 4:3 นะฮะแต่ทุกวันนี้ปัญหาก็คือดูทีวีแล้วก็ จอ 16:9 แต่ดูได้แค่ 4:3 ถ้าไม่งั้นก็จะเห็น ตัวมันยืดออกไปนะครับแต่เข้าใจว่าอนาคตทุกอย่างคงจะแนวโน้มเข้าสู่ 16:9 นะแม้กระทั่งจอคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง นะอันนี้ยิ่งลึกไปใหญ่นะครับ คือสัญญาณ วิดีโอ นะครับจะพบว่าประกอบด้วย <coughs> 1 คือความฉลาดของวิศวกรทีวีเนี่ยก็คือว่ามีทีวีขาวดำก่อน นะแล้วอยากจะมีทีวีสี โดยที่ยังให้เครื่องรับทีวีขาวดำเนี่ย ยังรับสัญญาณสีได้ สัญญาณจากทีวีสีได้ ซึ่งตรงนี้ยาก และตรงนี้ก็เป็นโจทย์เดียวกันที่ทางประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย นำมาใช้ในการออกแบบทีวีดิจิตอลของเขา เขาก็ได้เวลาเขาออกแบบเปลี่ยนจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลเขาก็ยังคำนึงว่า 2 ระบบนี้ต้องอยู่ด้วยกันได้ นะฮะทำให้มาตรฐานอเมริกาจึงเสียเปรียบมาตรฐานยุโรปกับทางด้านญี่ปุ่นไปนะครับเพราะว่าอเมริกาคิดเยอะนะขณะที่อีก 2 ค่ายจะเปลี่ยนแนวคิดก็คือว่าไม่สนใจอนาล็อกอีกต่อไปนะอันนี้เป็นความฉลาดนะครับ ทีนี้ก็เลยว่าสัญญาณจากกล้องเนี่ยมันจะมี RGB ก็จริง เราต้องแปลงให้เป็นสัญญาณความสว่างก็คือ Y แล้วก็มี R ลบ Y กับ B ลบ Y นะส่วนนี้นี่เองที่เราจะต้องส่งเพิ่มเข้าไป ซึ่งถ้าไปศึกษาจริงๆ เราพบว่ามันยอดเยี่ยมจริงๆ เพราะว่า สัญญาณทีวีขาวดำเนี่ยเวลาส่งออกไปแล้วเนี่ยมันกินความถี่ทั้งแถบนะ6เมกะเฮิรตซ์เนี่ยกินทั้งแถบ ทำอย่างไรที่เราจะแทรกข้อมูลเกี่ยวกับสีเข้าไป เฉพาะสีเพราะว่าความสว่างยังส่งเหมือนเดิม เพื่อให้ทีวีขาวดำรับได้ นะความฉลาดก็คือว่าเมื่อไปวิเคราะห์สเปกตรัมแล้วเราพบว่ามันไม่ได้ต่อเนื่องตลอดนะฮะมันจะเป็นเหมือนกับเป็นหวีนะคือจะมีเป็นช่วงๆนะฮะเพราะฉะนั้นคนออกแบบที่จะใส่ข้อมูลสีเข้าไปเนี่ยก็หาให้เจอว่าตรงไหนที่แทรกได้ แล้วก็แทรกเข้าไปอย่างลงตัวทุกอย่าง อันนี้คือความงดงามของ วิศวกรที่ทำไว้นะครับ นะในส่วนนี้ เราก็เลยจะมีข้อมูล 3 สีนะฮะที่ถูกแปลงให้เป็นความสว่าง แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับสี สีนั้นจะถูก modulate ด้วย QAM นะซึ่งทำให้ตรงนี้สมมติว่าถ้าตรงนี้เป็นคลื่นพาคลื่นพาก็คือ center frequency ของช่องที่เราใช้ใช่ไหมครับ นี่คือ luminance ก็คือองค์ประกอบของความสว่างของทีวีขาวดำนะส่วนตรงนี้คือส่วนที่แทรกเข้าไปนะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ sub carrier ขึ้นมาตรงนี้ 4.43 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ส่ง carrier สี อย่างที่เรียนตรงนี้เนี่ยจริงๆมันทับกันมันน่าจะกวนกัน แต่ด้วยความที่เขาคำนวณไว้อย่างแม่นยำทำให้มันไม่ทับกันนะครับส่วนเสียงก็จะอยู่ที่ความถี่ที่สูงขึ้นนะแล้วก็เป็นการเวลา modulate ออกก็ตรงนี้จะเป็น FM ส่วนตรงนี้จะเป็น vestigial sideband เพราะว่าถ้าเป็น AM มันจะต้องมีทั้งสองด้านนะฮะแต่ว่าทีวีจะเป็น vestigial sideband คือด้านหนึ่งเนี่ยส่งบ้างแต่ส่งไม่หมดนะเหตุผลที่ต้องส่งตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าทีวีเนี่ยมันจะมีสัญญาณขององค์ประกอบกระแสไฟตรงอยู่เยอะเพราะฉะนั้นถ้าใช้ single sideband อย่างเดียวไม่ได้ภาพเราจะไม่เห็นเลยนะครับ นะอันนี้ก็เป็นสัญญาณ composite ที่ทุกคนหลายท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมความถี่นะครับ band 1คือ 47 ถึง 72 เมกะเฮิรตซ์ช่อง 3 อยู่ที่ 54 ถึง 61 band 2 คือวิทยุทั้งหลาย นะแล้วทีวีก็จะมาขึ้นที่ band 3 คือ 174 ถึง 230 ก็มี 579 นะฮะส่วนตัว UHF อยู่ใน band 4 band 5 ความถี่ตรงนี้คือช่องของทาง ITV เขาหรือว่า TPBS นะฮะ ผมหวังว่าที่บรรยายมาทั้งหมดจะ เป็นประโยชน์บ้างนะครับ ก็สำหรับวิทยากรท่านถัดไป นะฮะผมขออนุญาตแนะนำคนนี้แล้วกันนะฮะผมมีอยู่ทั้งหมดนะฮะปัจจุบันท่านอยู่บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัดนะครับ ศึกษา ทางจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในหลักสูตร Modern Telecom Management ปี 2004 นะครับปริญญาตรีจาก เจ้าคุณทหารลาดกระบังปริญญาโทจากวิศวะจุฬานะครับแล้วก็ติดต่อทางปริญญาเอกนะครับ ใบประกอบอาชีพวิศวกรคือใบอนุญาตการประกอบวิชาชีพวิศวกรควบคุมประเภทวุฒิวิศวกรก็คือสูงสุด แล้วนะฮะตั้งแต่ปี 1989 นะครับประสบการณ์ก็เป็นผู้ช่วย กรรมการผู้จัดการนะครับในตั้งแต่ 2009 ถึงปัจจุบันเป็นผู้จัดการฝ่ายอาวุโสนะครับผู้จัดการฝ่ายสารสนเทศผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมและวางแผนนะครับเป็นอาจารย์พิเศษจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังด้วย นะครับ มีบทความลงในวารสารต่างประเทศนะครับ ท่านได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นที่ 5 เบญจมาภรณ์มงกุฎไทยปี 1991 นะครับก็มีผลงานอีกมากมายนะครับก็เรียนเชิญอาจารย์ เริ่มเดี๋ยวผมเตรียม
กลับได้เลย
วันนี้ ขออนุญาต
อาจารย์ทำสไลด์
เสนอ Presentation เกี่ยวกับเรื่องการก้าวผ่านของโทรทัศน์ไทยไปสู่ยุคดิจิทัลนะครับคือในมุมมองของผมเนี่ย <coughs> ผมมองสองแบบนะครับอันที่หนึ่งคือทางด้านการแพร่ภาพซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการแพร่ภาพระบบดิจิทัลสำหรับประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีส่วน <coughs> ควบต่างๆส่วนที่สองก็คือกฎหมายที่เกี่ยวข้อง <coughs> กฎหมายที่เกี่ยวข้องนี่มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราคงจะคุยกันไปนะครับ นี่เรามาดูเรื่องการแพร่ภาพ ระบบดิจิตอลคร่าวๆกันก่อนนะครับณปัจจุบันนะครับที่ผมเรียกว่า traditional workflow ก็คือหลักการทำงานของโทรทัศน์ทั่วๆไปณปัจจุบันณวันนี้นะครับมีคล้ายๆแบบนี้ซึ่งจะไม่เหมือนระบบเก่าที่เรามีกันอยู่นะครับ ซึ่งที่เราดูทางจากทางด้านซ้ายมือเข้าไปนะครับ ทางด้านซ้ายมือเข้าไปเราดูที่ acquisitions นะครับสิ่งที่เรายังใช้อยู่เหมือนเดิมคือใช้กล้องใช้ระบบส่งสัญญาณด้วยระบบดาวเทียมหรือระบบเคเบิลหรือระบบอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจะเป็นระบบอินเทอร์เน็ตก็แล้วแต่นะครับ ส่วนสัญญาณที่เราได้มาเนี่ยเราก็ยังใช้เป็นเทปอยู่เราใช้วิธี dub tape to tape อะไรต่างๆณปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เราก็เป็นเทคโนโลยีซึ่งเข้ามาช่วยให้เราทำงานง่ายและเร็วขึ้นก็คือ เราเรียกว่าระบบ linear ที่เราใช้กันอยู่นะครับ เร็วกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับ เราผ่านมาถึงระบบ operation ในปัจจุบันที่เรามีอยู่นะครับ เราจะเปลี่ยนจากระบบที่เราใช้อยู่เนี่ยเรากลับไปใช้ระบบ non linear เกือบทั้งหมดนะครับเราจะเห็นว่า จาก distribution ต่างๆที่เราได้หรือ acquisition หรือ operation ที่เราได้นะครับ จะเป็นระบบ non linear เกือบทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาสัญญาณนี้ ไปออกอากาศหรือว่าจะส่งผ่านระบบดาวเทียมหรือว่าจะส่งผ่านเคเบิลหรือจะไปออกทางด้านอินเทอร์เน็ตก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือยุคปัจจุบันหรือว่าวันนี้เราทำกันแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าต่อไปนะครับ วันพรุ่งนี้หรือบางหน่วยงานหรือบางช่องหรือบางอะไร